Ocean Elements. Ocean Elements.
สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ กับการสอนออนไลน์ด้วยวิดีโอการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอาหารกับสุขภาพนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างเสริมสุขภาพ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพของตนเองได้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ครูขอให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือการบ้านนะครับ 3. ทำใบงานและการบ้านจนเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งในโรงเรียนเปิดภาคปกตินะครับ และ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครูหวังว่าพวกเราคงพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้หรือดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ พร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปกันเลยครับ
เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องอาหารกับสุขภาพ ซึ่งก็มีจุดประสงค์ดังต่อไปนี้คือ 1. จำแนกอาหารหลัก 5 หมู่ได้ 2. เลือกกินอาหารที่หลากหลาย ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมได้ อาหารที่เราจะพูดถึงในที่นี้ก็คือ อาหารหลัก 5 หมู่นั่นเองนะคะ อาหารหลัก 5 หมู่ก็คือ กลุ่มสารอาหารสำคัญที่ควรได้รับในแต่ละวัน ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นหลัก ส่วนวิตามิน แร่ธาตุไขมัน รวมถึงสารอาหารอื่นๆนั้น แม้ต้องการในปริมาณที่ไม่มาก แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะต่างก็มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ มีประสิทธิภาพและแข็งแรงนั่นเอง มาเริ่มที่อาหารหมู่ที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ อาหารหมู่ที่ 1 ก็ได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ ถั่ว ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าขาดอาหารหมู่นี้จะทำให้ร่างกายแคระแกน ผอม เจริญเติบโตไม่สมวัย อาหารหมู่ที่ 2 ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต จัดเป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยทำให้มีกำลังในการทำงาน เล่นกีฬา ออกกำลังกาย ถ้าขาดอาหารหมู่นี้จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและเจ็บป่วยได้ง่าย อาหารหมู่ที่ 3 ได้แก่ผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ เมื่อกินเข้าไปแล้วจะช่วยสร้างความต้านทานโรค ทำให้ฟันแข็งแรง ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และทำให้ผิวพรรณดี อาหารหมู่ที่ 4 ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ ช่วยบำรุงสุขภาพ ป้องกันโรคต่างๆ ทำให้ระบบการขับถ่ายทำงานปกติ อาหารหมู่ที่ 5 ได้แก่ ไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารประเภทไขมัน ซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่น อาหาร 5 หมู่นี้มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน ในแต่ละวันเราควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทาน ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องโภชนบัญญัติ 9 ประการ โภชนบัญญัติ 9 ประการ ก็คือข้อปฏิบัติในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยนะคะ ข้อที่ 1 คือ กินอาหาร 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเองนะคะ 2. กินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ 3. กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ 4. กินปลา เนื้อสัตว์ ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ 5. ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย 6. กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดหรือเค็มจัด 8. กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน 9. งดหรือลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของธงโภชนาการนะคะ ซึ่งจะมีการแนะนำให้กินอาหารที่หลากหลายในปริมาณที่พอเหมาะ โดยธงโภชนาการจะแบ่งอาหารเป็น 6 กลุ่ม ซึ่งจัดอยู่ใน 4 ชั้น และในแต่ละชั้นจะมีความหมายดังต่อไปนี้นะคะ ชั้นที่ 1 กลุ่มข้าว แป้ง กินปริมาณที่มากที่สุดเพราะเป็นแหล่งพลังงาน ชั้นที่ 2 กลุ่มของผักและผลไม้ กินปริมาณรองลงมาเพื่อให้ได้วิตามินแร่ธาตุและใยอาหาร ชั้นที่ 3 กลุ่มของเนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ และกลุ่มของนม กินปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี เหล็กและแคลเซียม ชั้นที่ 4 กลุ่มของน้ำมัน น้ำตาล เกลือ กินปริมาณเล็กน้อยเท่าที่จำเป็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การกินอาหารให้เหมาะสมกับตนเองก็ขึ้นอยู่กับเพศ วัย และกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันด้วยนะคะ
เป็นไงล่ะครับนักเรียน สื่อการสอนของครูที่นักเรียนได้ชมจบไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนคงมีองค์ความรู้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจึงได้เตรียมใบงานมาฝากให้นักเรียนได้ปฏิบัติหรือได้ทำกันด้วยนะครับ นี่คือใบงานสำหรับวันนี้นะครับ โดยมีคำชี้แจงว่าให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดสรุปความรู้เรื่องอาหารกับสุขภาพ อย่าลืมให้ทำลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับ แล้วเก็บงานที่ทำเสร็จแล้ว ให้ครูตรวจในวันที่โรงเรียนเปิดเรียนเป็นปกตินะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนคงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง ต้องขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Ocean Elements.